สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับ คลิปนี้เรามาเปิดไพ่ดูกันนะว่าชาวราศีมังกรเราจะวางแผนรุกและรับยังไงนะ โอเคเรามาให้ไพ่ดูกันนะ ว่าไพ่จะบอกอะไรกับเราบ้าง โอเคเรามาดูกันเลย ใบที่หนึ่งอ่ะสิบดาบ สิบดาบในที่เนี้ย ชาวราศีมังกรนะมีอยู่สองเรื่อง เรื่องแรกคือหนึ่งอย่าจมอยู่กับความทุกข์ ปล่อยเขาเรียกว่าอย่ายึดติดกับความทุกข์อ่าอย่าจมอย่าละเลียดกับความทุกข์อยู่ได้แต่อย่าอยู่นานเพราะว่ามันจะทำให้เราเป็นโรคซึมเศร้าอ่าจมอยู่กับความทุกข์นะหลงคิดหลงทุกข์อ่านี่เลย คำนี้เลยหลงคิดหลงทุกข์อันที่สองคือ อุปสรรคที่ผ่านมามันถาถมเข้ามาเต็มที่แล้วสิบดาบเนี่ยถือว่าเต็มที่แล้ว ต่อจากนี้ไปชาวราศีมังกรจะเริ่ม ลืมตาอ้าปากได้สักที นะ ใบแรกก็บอกแล้วนะ อย่าจมทุกข์นาน เพราะว่า เวลาทุกข์จะหมดไปแล้ว มันกำลังเริ่มเข้าสู่การเปลี่ยนถ่าย สิบดาบถือว่ามาเต็มที่แล้วกำลังจะเริ่มหนึ่งดาบใหม่แล้ว อุปสรรคปัญหาทุกอย่างมันถาถมมันหมดไปแล้วเราจะต้องลุกขึ้นสู้ นะอ่าต่อไปนะ โอ้โหดาบมาอีกแล้ว โอเคเป็นราชาดาบ เอาละ ราศีมังกรคุณจะมีงานใหญ่เข้ามานะ ถ้าเป็นเรื่องของการงาน บางครั้งคุณรู้สึกว่ามันมีปัญหามีอุปสรรคแต่พอราชาดาบเข้ามาปุ๊บ คุณลุกขึ้นสู้คุณมีงานที่ต้องทำ มีโปรเจกต์ใหญ่จะเข้ามา มีงานใหญ่เข้ามาแล้วนะโอเคลุกขึ้นสู้มีงานใหญ่ อ่า เตรียมตัวให้พร้อมเดี๋ยวมาดูอีกใบหนึ่งเลยจะได้ไปทีเดียวเลย อ่า มีเรื่องของความถูกใจเข้ามาด้วยแสดงว่า งานเอาเรื่องงานก่อนงานต่างๆภาระต่างๆปัญหาต่างๆที่เกี่ยวกับงานมันกำลังจะหมดไปมันกำลังจะจบไปคุณจะมี ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่เข้ามาแสดงว่าที่ผ่านมาคือบททดสอบ ถ้าคุณผ่านบททดสอบไปได้นะคุณได้นั่งบัลลังก์ คุณได้เป็นหัวหน้างาน อ่าเตรียมตัวคุณให้พร้อมเลยนะ เพราะว่างานเนี้ยมันจะทำให้คุณรู้สึกดีต่อใจรู้สึกดีมากอ่า อาจจะเป็นเรื่องของการ พบคนรักก็ได้นะ The Lover แต่ความแต่ความหมายเนี่ยเก้าถ้วย Lover เนี่ยหมายถึงว่าเตรียมตัวให้พร้อมมันจะดีต่อใจ อ่า เดี๋ยวขอดูขยายอีกสักหนึ่งใบว่า Lover เป็นอะไรต่อ อ่าสิ่งของรัก ได้เป็นเกี่ยวกับ ราชินีถ้วย ของรักของหวงโอเค ทีนี้เรามาดูกันว่า ราศีมังกรเนี่ย ไพ่บอกมาแล้วห้าใบเนี่ย คือปัญหาหมดไปสิบดาบราชาดาบ มีโปรเจกต์ใหญ่เข้ามาเก้าถ้วยทำตัวให้พร้อม Lover ดีต่อใจ ราชินีถ้วยของรักของหวงอ่า keyword อยู่ประมาณนี้นะ นะเพราะฉะนั้นราศีมังกรคุณเตรียมตัวให้พร้อมมันจะมีอะไรที่เกี่ยวกับ คุณคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานอ่ะอ่าเตรียมตัวให้พร้อมเราจะมีงานใหม่เข้ามาแน่นอน งานเนี้ย ทั้งดีต่อใจแล้วก็ เป็นงานที่คุณรักคุณชอบอ่า ในเรื่องของการงานถือว่าดีนะมีการเปลี่ยนแปลงอุปสรรคปัญหาจบแล้ว ในเรื่องของความรัก คุณมีโอกาสนะมีโอกาสได้เจอคู่ครองคู่แท้สำหรับคนโสดนะคนที่ผ่านอะไรมาเยอะแยะนะ โอกาสเนี้ยคุณเตรียมตัวให้พร้อมเลยคุณได้เจอเนื้อคู่แน่ๆ อ่าคู่บุญเสมอกันมาแน่นอน ถ้าเป็นการเรียนการเรียนถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาน้องๆนักเรียนนักศึกษานะ ค่อนข้างเหนื่อยแต่การเหนื่อยครั้งเนี้ย คุณประสบความสำเร็จเนี่ยคุณจะได้เรียนในคณะที่คุณชอบคุณจะได้เข้าสถาบันที่คุณ ตั้งใจฝึกซ้อมมาดีอ่านมาดีคุณสอบได้แน่นอนได้สถาบันที่คุณถูกใจแน่นอน ได้เรียนในสิ่งที่รักด้วย ถือว่าราศีมังกรไพ่ออกมานะ มีทั้งเลเวอร์ทั้งราชินีถ้วยถือว่าได้ถูกใจ ถูกใจแล้วก็ตัวเองก็ถูกจริตอ่า เพราะฉะนั้นค่อนข้างดีนะ สัญญา มันมีสัญญาณของอุปสรรคหมดไปอ่ะ อืมคุณอย่าจมอยู่กับปัญหาคุณต้อง ลุกขึ้นมาสร้างโปรเจกต์ลุกขึ้นมาสร้างลุกขึ้นมาสู้ใหม่เตรียมตัวให้พร้อมอ่าเพราะว่า บางครั้งอ่ะ เรามองไม่ออกหรอกว่าเราทุกข์ เรา มีปัญหา เราไม่รู้หรอกว่าวันพรุ่งนี้ โอกาสมันจะดีขึ้นไหม เราไม่รู้อะไรเลย แต่สิ่งที่เรารู้คือ เราอย่าอยู่นิ่งเฉยเราอย่าอยู่กับความทุกข์ให้มันนาน เราขาดเหลืออะไรเราเตรียมตัวให้พร้อมเพราะว่าโอกาส มันมาเมื่อไหร่มันไม่มีสัญญาณเตือนอยู่ๆมันก็มา เพราะถ้าเราไม่ทำตัวให้พร้อมแล้วอ่ะพอโอกาสมันมาเนี่ย มันพลาดได้ใช่ไหม บางทีบางท่านอ่ะ อย่างนักเรียนอ่ะผมเคยเจอนะราศีมังกรนะ ไม่อ่านหนังสือไม่ตั้งใจเรียนบอกว่าบ้านจน พอถึงเวลาไปสอบก็โทษที่บ้าน ว่า มีแต่ปัญหามีแต่แบบ ไม่ไม่สนับสนุนไม่พร้อมให้เขาได้เรียนหนังสือแต่จริงๆไม่ กับกับกับการกลับกลายกันอีกเรื่องหนึ่งบางคนโอ้โห ชีวิตติดลบแต่ขยันมากสอบติด อย่างเงี้ยเออเพราะฉะนั้น ทำอะไรแล้วแต่ให้ดูตัวเองเออเราอย่าไปดูกับความทุกข์มาก ทุกข์ได้ทุกข์ได้แต่อย่าทุกข์นาน อ่าความทุกข์เป็นของนอกกายแต่สิ่งที่อยู่ในใจคือราชาดาบ อ่า ความทุกข์มันก็แค่ มีดที่ปักอยู่ข้างหลังแต่ภายในลึกจิตใจถ้าเราลุกขึ้นสู้ อ่าทุกอย่างมันก็จะผ่านได้ด้วยดี ไม่มีอะไรอ่ะที่มันจะแพ้ใจคนอ่ะ ใจคนเรานะถ้าล้วนถ้าจะพยายามสักอย่างหนึ่ง อะไรอะไรก็เป็นไปได้เนาะ โอเคชาวราศีมังกรนะ ถือว่าไพ่ออกมาค่อนข้างดีแหละอืมไพ่สวยอยู่ นะ เก้าถ้วยเก้าถ้วยคือความเตรียมพร้อม หลังจากที่คุณ เขาเรียกว่า หลังจากที่คุณได้รู้หนทางของตัวเองแล้ว จงเตรียมตัวให้พร้อม เก้าถ้วยคือถ้วยที่จะรองรับบุญวาสนาที่จะหล่นมาที่กำลังจะมาถึง อ่า Lover สิ่งที่คู่ควรกำลังเดินทางมา อ่าราชินีถ้วย ของรักของหวง สิ่งที่รักสิ่งที่เป็นดูแลดั่งดวงใจ อ่า หมายมั่นปั้นมืออะไรไว้ทุกอย่างได้แน่นอนโอเคจบแล้วชาวราศีมังกรใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้ หรือ อยากเรียนรู้ความหมายของไพ่ มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ